ก็ขอสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการซื้อไอเทม Xshot ใน Winnershop นะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็เข้า Winnershop นะครับ อันนี้ผมล็อกอินไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วนี้ก็ล็อกอินเข้าไปแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่มี username นะครับ ให้มาสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการสมัครสมาชิกไปนะครับ สมัครเสร็จแล้วเราก็ล็อกอินเข้าไปเลยนะวิธีการเติมเงินนะครับ เราก็ตัวนี้นะครับ เติมเงิน พอเข้ามาถึงหน้านี้แล้วนะครับ เราก็มาเติมเงินนะครับ นี่ส่วนมากจะเป็นบัตร True Money นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปเลย ตรงนี้ก็ใส่รหัสครับ สิบสี่ หลักของบัตร True Money ตรงนี้ก็ใส่ตามโค้ดข้างล่างนี้ครับ อ่าพอเราใส่เสร็จแล้วแล้วก็ยืนยันไปมันก็จะได้นะครับ ได้แล้ว point เราจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ผมเติมไปแล้วนะครับ ห้าร้อย บาท อันอันที่มี หนึ่ง บาทคือว่ามันเศษแต่ก่อนนะครับ เศษครั้งก่อนที่ผมเติมนะครับ อ่าพอเราพอเราจะซื้อโค้ดใช่ไหมครับ เราก็มารายการสินค้า มันจะมาหน้านี้นะครับ แล้วเราก็จะเห็นโค้ดไอเทมต่างๆเลย โค้ด Xshot ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกซื้อเลยครับ ชอบแพ็คไหนนะครับ วันนี้ผมจะมาซื้อแพ็คที่สี่นะครับ คือ EX Complete World สามสิบ วันนะครับ ห้าร้อย บาท ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ แพ็คตัวนี้เพิ่งมาได้สองวันนี้เองนะครับ ผมก็จะซื้อนะครับ ผมผมล็อกอินเข้าไปแล้วนะครับ ก็คลิกที่ตรงนี้นะครับ Order now นะครับ สั่งซื้อนะครับ ตัวนี้เป็นจำนวนนะครับ ว่าจะซื้อกี่กี่โค้ดนะครับ แต่ส่วนมากก็จะเป็นโค้ดหนึ่งนะครับผม แล้วก็ในรายการเรามันจะมีนะครับราคา แล้วก็รวมราคา ค่าจัดส่งอันนี้ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับมันนะครับ เพราะว่าเราซื้อผ่านตรงนี้เลยนะครับ เราเป็นโค้ดเลยนะครับ เราก็คลิกสั่งซื้อนะครับ ถ้า point เราไม่พอมันจะบอกว่ายอดสั่งซื้ออะไรนี่นะครับ มันไม่พอของเรา เราก็เติมให้มันพอนะครับ กับรายการที่เราจะซื้อนะครับ เราก็คลิกทำการซื้อไปเลยครับ เอาแบบง่ายๆเลย ตรงนี้มันก็บอกว่าข้อมูลเกี่ยวกับคุณชื่อนะครับ ที่อยู่อะไรอะไรนี่นะครับผม แล้วก็เบอร์โทร อีเมลนะครับ แล้วก็ต่อไปเลยนะครับ กรุณาใส่ password ยืนยันนะครับ ตรงนี้ให้เราใส่ password ที่เรายืนยันไว้นะครับ ผมก็จะใส่ password ยืนยันเลยนะครับ ก็ยืนยันการสั่งซื้อไปเลยนะครับ สั่งซื้อสำเร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ไอเทมโค้ดมานะครับ เราก็ก๊อปหรือว่าเราก็ทำการเติมไปเลยนะครับ นี่ครับไอเทมโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เอาก๊อปมันไปเลยครับ แล้วเราก็มาหน้านี้นะครับ ตรงนี้นะครับล็อกอินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ล็อกอินก็ล็อกอินให้เรียบร้อย ก็มาลงทะเบียนรับของ ตรงนี้ใส่ serial นะครับ ที่เรานี่นะครับ ที่เราสั่งซื้อไว้นะครับ มันจะให้ serial code มานะครับ เราก็เลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับ ผมจะเลือก ดี เค นะครับ เพราะว่าเล่นเซิร์ฟ ดี เค ส่วนตัวนี้ก็คือโค้ดนะครับ โค้ดตามด้านขวานี้นะครับ เราก็ยืนยันรับของครับรายการที่คุณได้รับมีดังนี้ EX Complete World จำนวน สามสิบ วันนะครับ ที่ผมซื้อมานะครับ โอเคเลย ตกลงไปแล้วครับ แล้วเราก็ทำการเข้าเกมนะครับ รับปืนได้เลยนะครับ ปืนเข้าไปอยู่ไอเทมแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็มีอะไรเล็กน้อยมาบอกแค่นี้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปและกดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ